โอ้ ขอบ่เลิกปานใด อืม สบายดีกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมแคมบ้านคือเก่ามื้อนี้ ก็ ว่างว่างในจักหน่อยแต่ว่าทีมงานบ่ทันมาครบทุกคนเลยมื้อนี้ก็ออกไปหาอยู่หากินทุกคน อ่าสิพาทุกคนออกไปหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ก็ ไปคนเดียวมื้อนี้ ทีมงานก็คือว่านั่นแหละช่วงนี้ก็ภาระหลายนะแต่ละคนก็ยังคาเวียกคางานแล้วก็ อ่า พันหนวดกับบ่าวบอลก็น่าสิยังคาเวียกยังเก็บเวียกเก็บงานเพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวกับหลังคาเหล็กหยังนี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้เราก็เลยออกมาหาอยู่หากินคือเก่าทุกคน พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศบ่ได้ลงคลิป สองสาม มื้อก็ขออภัยนำทุกคนเพราะว่าเราก็มีธุระคือกัน มื้อนี้ก็เลย อ่าสิไป หาปลาปลาไหลทุกคนหาแหย่ปลาไหลไป พัดไปอ้อมนั่นแหละทุกคน เมนูบ้านเฮาไปเดี๋ยวไปดูนำกันทุกคนว่าสิมาทำได้มื้อนี้ ส่วนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งทุกคนเลย หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละ ก็บ่ได้ไปพบปะกับทีมงานเพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระนะพันแอนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตัดอ้อยมื้อนี้เห็นเพิ่นลงคลิป อ่าตัดอ้อยกับเมียเพิ่นนี่แหละ เดี๋ยวมื้อนี้ไปหาปลาไหลนำกันก่อนมื้อนี้ เดินทางเพื่อฮอดน้องทุกคนเลยมันใกล้เติบหลายกิโลอยู่จากนั้นครับพุ่นแหละเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าไม้พุ่นแหละ อันนี้มันเป็นทางลัดทุกคนเลย ลัดมาตามป่าตามไร่ตามทงไร่ทงนานี่แหละ ตอนนี้ก็ฮอดไม้แล้วทุกคน เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนหาเขียดนะหาเขียดหน่อย เพราะว่าส่วนนี้ขี้กระเดือนก็หายากเขาเลยเอาเขียดหน่อยฮะ อ่าเป็นอาหารเป็นเหยื่อมัน เดี๋ยวเลาะหาเหยื่อก่อน จะกึ่งตามค้อนใหม่นี่ทุกคน ดึงกึ่งหาตามค้อนใหม่นี่แหละ คิดว่าน่าจะมีเขียดหน่อย เพราะว่าหากึ่งหาตามค้อนไม้ ตามเงา ไม้นี่แหละเดี๋ยวเลาะเบิ่งแถวเงาไม้แถวเหือบหินทุกคนเลย ตอนนี้ก็ หาเขียดได้สองสามโต้ทุกคนเขียดหน่อย ในกระปุกในขวด หาเก็บตามมัน อ่าลืบไม้แถวใบตองแถวเหือบดิน เอาเดี๋ยวหาเลาะสะเบ็ดกันทุกคนมานี่ เนี่ย แถวเหงาแถวต้อยเดี๋ยวเลาะหาหูมัน ก็ใส่ไปเรื่อยๆเห็นเขียดเก็บไปนำเห็นหูอย่างกันแย่ไปนำนะ และน้ำบกขอนลงล่ะ แต่ปัญหาว่าสิมีโต ให้เฮาบ่มื้อนี้ ตัวนี้หูอยู่หรือไม่ทุกคนเลย เดี๋ยว แง่เข้าไปไว้นะ ต่อไปนี้ มันมันยังกลับมายามนะปอนไปไว้ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ดึงลงไปแล้วดึงลงไปแล้วทุกคน พุ่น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  อืม โอ้ตัวใหญ่ตัวน้อยสันไหนพุ่นพุ่นพุ่น ดึงลงไปแล้ว โอ้ หัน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  ดึงลงไปเลย เบิ่งจักหน่อยก่อนเบิ่งจักหน่อยก่อนยัง จังดึงมึงนะ มันเริ่มนิ่งเลยเพราะว่าเสือกมันยาวมันดึงลงไปสุดเลย อ๋อ อ่าเถอะ เนี่ยนี่ทุกคนเลย มือว่าตัวใหญ่ตัวน้อยแห้งขนาด สู่มือแห้งเลย อ๋อเมื่อ ต้องจกน้ำทุกคนเลย ยันสายขาด อืม โอ้ย ลุดเลยทุกคนเลย ลุดเลยพุ่น หมักเบ็ดจนล่าเลย ฮ่าต่อ น่าจะโตใหญ่ครับทุกคนเลย เสียดายเด้ หูนี่รุดทุกคนเลย ป๊าดโธ่หมักเบ็ดหมาบางใหญ่จนลาเลยจนอ้าเลย รุดเดี๋ยวปอนปลาไว้อีกมันสิกินคิดว่า เปอร์เซ็นต์กินนี่ยากแล้วเพราะว่ามันเจ็บปากเลยนะเพราะว่าเฮาดึงแล้วมันเจ็บปากเลย มันก็บ่ทันคักนะบัดใจห่อนโพดหนึ่งมากก็ได้เดี๋ยวไปเลาะหาหูใหม่แหย่หูใหม่ไปเรื่อยทุกคน โอ้ยเสียดาย ดินกะ เป็นตาลงแม่ขี้ต้มอยู่นี่ทุกคนเลยนี่ โอ้หูกะตะพังสั้น มันแมนอยู่บ่ได้หูอย่างนี้ หูสิตัวมาจัก อุ้ย อุ้ย โอ้ย อืม ตะพังสั้นแห้งเลยนี่ เข้าไปแล้วทุกคน ครับเข้าไปกินนี่ รอโดนเติมแล้วก็เลยปิดกล่องทุกคน พอนางฝ่าเข้าหนึ่งพอสวบกลับ ถึงว่าว่า จังใด ดึงเข้าไปกินนี่ คอยดึงเสือกเข้าไปเรื่อยๆทุกคนเลย อืมอืม อ๋อสู้แล้วสู้แล้ว อืมอืม อืมอืม โอ้ยหลุดอีกแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ เฮ้ย สองหูเลยเที่ยแต่หลุดมานี่จะเป็นอะไร คือสีบมานเลยมันนี่โอ้ยเสียดายเลย ตัวบักใหญ่เลยทุกคนเลยเห็นหดหัวมันโผล่อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวแย่ป้าใบนะถ้ามันสีกินนะ โอ้ยมันนี่ ผาดสองบาทละ ตอนนี้ใส่เบ็ดแล้วนะทุกคนเดี๋ยว รอยามเบ็ดกลับคืนมาเนี่ยรอยามกลับนะ ว่าสิมีโตกินอยู่บ่โตมันรุด กะมันสิกินอยู่บ่เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนะทุกคนนะไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานอยู่บ่มื้อนี้พอได้พัดได้อ้อมอยู่บ่ไปลุยนำกันทุกคน มาแล้วมาแล้วตัวนึงตัวนึงขึ้นมาแล้วโอ้ใส่งามๆเลยทุกคน โอ้ เหลืองเลยเหลืองๆเลย มาแล้วมาแล้วเอาแต้มหนึ่งทุกคน โอ้เดี๋ยวขึ้นปลดก่อนเดี๋ยวมันรุดจากเบ็ดนะ เฮ้ยมันมันทุกคนมันมัน โอ้ คอโบเลิกปันได มันบกกืนซ้ำตัวนี้ มันก็อยู่หิมปากเลย อืม คึกคักแล้วเดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วเอา มันมันทุกคนเดี๋ยวรอยาไปเรื่อยนะ สึกตึงๆตัวนี้ทุกคนเอ้ย เอ้ยโอ้มาเลยมาแล้ว หัวโผล่ขึ้นมาเลย โอ้ ใส่งามๆเลย อืม แต้มที่สองทุกคน ที่สองนะตัวที่สามก็มันน้อยครับบอลอะไรเลยนะ เดี๋ยวปลดก่อนตอนนี้ก็ทั้งงัวทั้งควายควายนะนี่ มาหากินหญ้ากินน้ำแถวแคมน้องทุกคนเลยกระลงโกงเกงกระลงโกงเกงอยู่นี่ หากินหญ้าเดี๋ยวปลดเอาเอียดก่อนนะได้สองโต้พอได้พัดดอกหมึก พอได้พัด มือแรง แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิพัดหรือสิออมถ้าเบิ่งมือแรงพอทุกคนเดี๋ยวหาก่อน นี่ก็ตึงๆทุกคน ตึงๆ โอ้ยเอ้ย อ๋อ ขึ้นมามา มามามาโอ้ เอ้ยอยู่ ในกล่องคอนทุกคนเลย โอ้ใส่งามๆเลย อืม เรียบร้อยล้างน้ำก่อน อืม โอ้ใส่งามๆงามๆเลย เอาตัวที่สามที่สี่ทุกคน โอ้มัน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  เดี๋ยวปลดเอียดก่อนนะโอ้คิดว่าสิบ่ได้แต่พอได้อยู่ เอามันมันอยู่มันนี่ นี่ปลดบ่ได้หรอกทุกคน ต้องตัดเสือกอย่างเดียวเพราะมันขึ้นเลิกตัวนี้ วิธีตัดเสือกก็ตัวนี้แหละทุกคนเลย ตามเคย นี่ คึกคักแล้ว อ่ะ สามแต้มสี่แต้มเน้นๆ เดี๋ยวไปรอเบิ่ง จุดใหม่ทุกคนอันนี้เอาในค้อนใหม่นะ โอ้ยหลังสุดท้ายไปจะได้ปะนี่ โอ้ เสือหมอยทุกคน หลังสุดท้ายบ่ถือ เหมือนผลงานทุกคน อ่าเอียน สี่โต้นั่นแหละ เบ็ดเฮากะเบ็ดเจ็ดหลังเจ็ดหมากนะ นี่ เบ็ดเจ็ดหมากได้เอียนสี่โต้คือว่าโอเคนะ ใส่งามอยู่สามโต้ ตัวที่สี่นะเป็นตัวน้อย หมูใหญ่ปะได้ เอาพอได้กินแรงอยู่มันก็ได้ ตอนนี้ขึ้นมาฮอดรถแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินทางเมื่อเฮือนพอดีปะนี้ มันจะเป็นเมนูหยังก็ฮอดเฮือนพอดีจังฮู้ว่าเป็นเมนูหยังนะเดี๋ยวเดินทางกลับเมื่อก่อน นี่คิดเมนูบอกตัวนี้ ว่าสิเฮ็ดผัดบ่ได้เฮ็ดอ้อมเฮ็ดหยังกันยังบ่ฮู้ตอนนี้ เดี๋ยวไปพอกันอยู่เฮือนพอดีทุกคน อ้ายมาเฮือนแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาดิ เฮ้ย ยังไงหายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่เอียนก็ได้ เดี๋ยวเทใส่กระถางไว้ทุกคน ว่าจะเป็นเมนูหยังกับตอนแรกนิดหน่อยนะพักผ่อนกันตอนนี้ สี่โตเอ้าเดี๋ยวพักผ่อนจังหวะกันว่าจะเป็นเมนูหยังก็ได้ เดี๋ยว จัดการเอียนคน ขาเอียนก่อน อ๋อ นี่ กินของแซ่บมานี่ นี่ สามโตสี่โตเน้นๆเลยมันนี่ อ่า เมนูนะจะเป็น อ่า ต้มเป็ดทุกคน เพื่อสิยิบได้ <laughs> ต้มเป็ดปลาไหล มานี่ เพราะว่าแม่บ้านเฮาว่าคิดอยากกินอีกตอนน่ะแซ่บเพิ่นว่าก็เลยคิดอยากกินอีก เดี๋ยวสิเฮ็ดต้มเป็ดเลยมื้อนี้ สี่โต ต้มหมดเลย แซ่บๆเลยมื้อนี้คือเก่ามื้อนี้เมนูเอียน ต้มเป็ดเอียนนะ อ่าเฮาสิ ลนไฟเอาค้างไฟให้เนื้อมันหัน เอาสูตรบาบอนเลยทุกคนซีฮูดขี้เถ้าอ่ะตอนนี้เฮาบ่มีขี้เถ้านะขี้เถ้าไปเททิ้งหมดละ ค้างให้เนื้อมันหดให้เมือกมัน เมือกมันออกมานะทุกคนเมือกมันออกมาในนี้เราก็ไปล้างไปลูบออกเอา ตัวนี้บ่ทันได้นะครับ ยังตีงอยู่ ตอนนี้ เริ่มได้ที่แล้วทุกคน เริ่มหดเริ่มเมือกมันออกมาเบิดแล้วมันเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวไปล้างจัดการก่อนนะ เครื่องหอมหัวสีไข่ หัวข่า กระเทียมทุกคนใส่ต้ม เดี๋ยว ล้างเอียนมาดิล้างให้มันละเอียดนะเอาเมือกมันออกลูกเอาเมือกมันออก ตอนนี้เอาสีผ่าท้องเอาใส่เอาเบ็ดออกนะ เรียบร้อยแล้วทุกคนมา ล้างเรียบร้อยใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเบิ่งหม้อต้มเฮา โอ้พดพอดีเลย อืม เอาลงมาเรื่อยเลยทุกคนเลย ลงโตเลย แบบบ่ตัดนะ กดคักๆก่อนบัดนี้ เครื่องปรุงเฮา อันนี้เกลือนะ เกลือ นี่ก็นี่เป็นนัวนะ เป็นนัวกับพอดีสิเบิดแล้วเป็นนัวก็ได้ อืม นี่ อืม เกลือแป้งนัว ลงไป ให้ได้รสชาตินัวๆทุกคน เดี๋ยวใส่ปลาแดกจักหน่อยให้มันหอมปลาแดกนะ เพราะว่าปลาแดกนี่มันเก๋ข้าวนะกะแม่น อืม เอา หอม กึดอีกบัดหนึ่งหอมกุ้มเลยบัดนี้นี่ มันพดจังหน่อยจัง ซีมเบิ่ง อ๋อพอได้รวยหอมกุ้มๆเลยทุกคน อืม เดี๋ยวซีมเบิ่งน้ำนัวมันก่อนมันนัวบ่ ปาด นัวคักเลยทุกคน จังสิ เดี๋ยวเฮาสิ ตักแบ่งไว้ให้ลูกสาวก่อนนะอ่าตักเอาโตสิใหญ่เพราะว่าสิเอาไปต้ม เอาเนื้อ เคี่ยวเนื้อมันต้มใส่ข้าวแต่ว่าส่วนที่เฮาสิกินน่ะเฮาก็ปะไว้ในหม้อทุกคน อ่าเถอะ เปื่อยคักแล้วกระดูกจนแตกจนหักแล้วทุกคนเลย เอาเดี๋ยว แยกไว้ก่อน นี่ทุกคน แยกไว้ละตักไว้สองท่อนนะเอียนแม่ไข่นี่ เป็นหลอดอยู่ แต่ก็สิเอาเนื้อมันเสร็จต้มเข่าให้นัตตินะเดี๋ยวสิแยกไว้ตัว ตัวในหม้อนี้เดี๋ยวบัดเฮาปรุงแล้วเฮาจังใส่หมักพริกใส่ ส้มใส่หยังนะ เดี๋ยวถ้าปรุงบัดสิกินไปเลยทุกคน ปรุงลงมาเลยทุกคน อ่าอายกลุ่มๆเลยอ่าตะ เดี๋ยวสิใส่อันนี้ลงไปก่อน พริกผงนะ แนวมัน ตามด้วยมะนาว อืมจวกๆเลย อืม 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 มาตัวๆเลยทุกคนพูนเนื้อแตกมันยงมาหยาเลยโอ้ เนื้อผุคักเลย ซีมมึงก่อนมัน คักขนาดทุกคนเอาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วกันมานี่แซ่บๆมานี่อ่าต้มส้มปลาไหลบ้านเฮานะ มามาทุกคนมากินข้าวบัดนี้นี่ ต้มใหม่ๆร้อนๆอ่าตรวจๆอยู่ แล้วก็มีอ่อมปลาเพราะอ่อมอ่อมปลาแต่มื้อวานนี่นะมันเหลือ อุ่นแล้ว อืม สุดยอดเลย นัว นะครับ สมๆจังหน่อยคักขนาด ตอนมันใหญ่เลย ตอนนี้ก็หาต้มให้มันเปื่อยเนี่ย กระดูกยังจะแข็งอยู่ตัวใหญ่ อืม นัวกลมกล่อม สมๆจักหน่อยคักขนาด อืม นาตีก็กิน เอี่ยนอะไรทุกคนกินปลาไหลที่เขาต้มที่แรกว่าสิใส่ ข้าวเจ้าต้มสุดท้ายบ่ได้ต้มซ้ำกินกับข้าวเหนียวเลย แซ่บบ่ หึอยากแซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> มีแสงแดดจักหน่อยทุกคนเลยมันสะท้อนแสงกับขออภัยนำ กินข้าว แซ่บ แซ่บอีกแล้ว ทำบ่มีผักเลยทุกคนเนี่ย แบบเอาแบบโดดๆเลยนะ ต้มสมเอียนแล้วก็อ้อมป้า ส่วนขาวคำได้กันนัวครับ อืม
ถึงได้เลยนะ มันแดด
อ่า โอ้คักเลยทุกคนเลย เปลี่ยนตัวใหญ่ๆสินลาย สุดท้ายคำได้กัน นัวคำหนัก อืม ยำสินคักๆนุ่มๆเลย คลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้ปิดในผักขาวเลยทุกคนนะ ก็ อย่างไรก็ขอมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเรานะ แล้วก็พบและพบกันนะโอกาสหน้าและคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย